สวัสดีครับพบกับช่อง
สวัสดีค่ะ ปู่ย่าหลาน
โดยน้อง
ออลี
เย้พบกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้เรามาทำอะไรกันลูก
มารีวิว
อะไรอีกปีโป้วันนี้พ่อมีออกรสใหม่มาสี่รสเลยนะที่เราหาได้นะมีรสอะไรบ้างลูก
มีรสโยเกิร์ตมีมีรสโคลา
แล้วก็อะไรอีกลูก
รสองุ่นเคียวโฮ
รส อ่าแล้วรสอะไรอีกลูก
รสพ่อหนู
ไหนพ่อหนูรสอะไรลูก
รสพี
อ๋อพ่อหนูชื่อพีท
Okay.
อ่าก็วันนี้ก็มีสี่รสออกมาใหม่รวมกับของเก่าด้วยนะจ๊ะแล้วก็ยังมีปีโป้กัมมี่ เยลลี่ปีโป้ถ้วยอ่าเราจะกินยังไงดีเอ่ย
แล้วเราจะกินยังไงดีครับ
ก็เดี๋ยวเราให้ปิดตาแล้วก็เอามือล้วงเอาว่าได้รสอะไรแล้วก็ชิมดูว่าได้รสอะไร
นี่
อ่าเราเอามารวมๆกันเลยจับมารวมกันแล้วก็ล้วงออกมาทีละอันหยิบมาทีละอันว่าเราได้รสชาติอะไรบ้างดีไหม
ดี
อ่างั้นเดี๋ยวเรา เราก็เริ่มมากินกันเลยนะ
โอเค
Okay.
อ่า
อันนี้เหมือนกัน
นี่อ่ะ ทีนี้เราก็จะมาเคล้าก่อนเคล้ากัน หนูต้องปิดตานะจ๊ะเดี๋ยวปู่จะให้ชิมอุ้ยหลวม <laughs> หลวม เดี๋ยวดูข้างหลังก่อน อันนี้กี่นิ้ว กี่นิ้ว
เฮ้ย
กี่นิ้ว
สาม
อ่าโอเคไม่รู้ละ อ่าหยิบเองหยิบเองอ่า อ่ายกมาเลยอ่าเดี๋ยวชิมก่อนเดี๋ยวปู่จะบอกให้ ให้หนูทาย อ่าลองชิมแล้วดมกินก่อนดมกินก่อน เป็นไงเป็นไงเป็นไงอ่าลองชิมดิ อ๋อ รสอะไรเอ่ย
รสโยเกิร์ต
อ่ากลิ่นรสชาติมันเหมือนอะไรเลยลูก
มันเหมือนยาคู
อืมเหมือนเลยใช่ไหมถูกต้องนะครับรสโยเกิร์ตนี่ ดุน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 นะครับหยุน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 นะครับรสชาติรสโยเกิร์ตนะครับจะกลิ่นเหมือนกลิ่นยาคูเลย
Okay.
อืม รสเหมือนยาคูจริงด้วย อ่าปิดตาดีๆอ่าต่อไปจับรสใหม่อีกอ้าวหยิบอีก อ่าหยิบมาเลยเอาอ่านี่นะ เดี๋ยวจะให้ดมก่อนว่ากลิ่นอะไร นี่ นี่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  ดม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 กลิ่นกลิ่นอะไร
สตรอเบอรี่
ว้ายอ่ะดมใหม่ดมใหม่ ชิมชิมชิมรสอะไรรสอะไรอ้ำอ้ำ
รสโค้ก
ถูกต้อง อ่าเปิดตาได้เปิดตาอย่างนี้อ่ารสโค้กเห็นไหมเก่งนี่ก็คือรสโค้กนะครับสีรสโค้กนะเป็นรสสีรสโคลา กลิ่นกลิ่นมันเหมือนรสกลิ่นโค้ก อืมเอ๊ะทำไมรสชาติมันมันเหมือนกระทิงแดงโคล่าเลยอ่ะแล้วก็รสชาติมันออกเย็นๆด้วยนะตาต่อเดี๋ยวรสต่อไป อยู่ดีๆห้ามโกงนะ อ่าเดี๋ยวนี้ปู่จับให้เลยดีกว่านี่นะอ่าให้เพื่อนๆดูก่อนนี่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  อ่ะดมซิดมซิดมกิน
องุ่น
อ่าลองชิมดูซิ
องุ่นเคียวโฮค่ะ
อ่าถูกต้องเอาไปตาไปตา
ตาปูตายมั่งนะ
อ่า ตาปู่ตาทายบ้างใช่ไหม
ใช่
ปิดตาก่อนปิดตา
ปิดตาปิดตาครับ
อ่ามองไม่เห็นละหลานฉันอยู่ไหนเนี่ย
นี่
อ้าวอยู่นี่เหรอ อ๋อนี่นี่อะไรนี่ตูดป่ะเนี่ย
หัว
อ้าวเหรอนึกว่าตูด
หัว ไหลตูด หัวไหลตูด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 
อ้าวหัวเธอเป็นตูดแล้วเหรอ มาแล้วมาให้ปู่ชิม
รถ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 นี่นะคะรีบอันนี้นะคะ นี่นะคะก็ได้มือนะคะและปู่ให้ดมกันค่ะ
อืมกินอะไรอ่ะ ไม่รู้เรื่องเลย
ดมดีๆนะคะ
ไม่รู้เรื่องเลยกินอะไรต้องลองชิมดูอ่ะ
มากินค่ะ
รสอะไรอ่ะ
กินอะไรคะ
ไม่รู้เลย
เปิดตาเลิศพีเค
โอ้ยรสพีชนี่เองเหรอรสชาติมันอร่อยอร่อยไม่น่ารสชาติแปลกๆเหมือนไม่เคยกินอ่ะต่อไปต่อไป
ค่ะ ใช่ ตับ
รสอะไรนะจะให้กินรสอะไรต่อดีนะ โอ้ยเสียงดังแครกเลยอ่ะดึงฝา
ขวาที่ไหน
แล้วฝาปีโป้ไงดังแครก อืมรสอะไรเนี่ย อืมต้องชิมแล้วล่ะ อ้าว อืม อืมโอ้อะเอโออ้าวทำไมถ้วยนี้รสชาติมันเหมือนองุ่นจริงๆเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
อ้าวนี่มันองุ่นนี่ ไม่ปีโป้รสองุ่นซะหน่อยมันเป็นเป็นองุ่น อือหือองุ่นเคียวโฮ
องุ่นเคียว
อืม
เลยนะคะ
อร่อยอร่อยใช้ได้
อะไรเหรอคะ
อ่าต่อไปเราก็มากินถ้วยใหญ่กันนะจ๊ะลูก ดีไหม อันนี้เรามาลองเปรียบเทียบกับองุ่นในนี้ดูนะว่ามันเป็นไงรสชาติจะเหมือนกันไหมดีป่ะเราลองมาเทียบดูกันดีกว่าเอาช้อนมาลูก
นี่เอาช้อนมาให้
ก็ทำเหมือนทำเหมือนถ้วยใหญ่เหมือนกันแล้วใช้ดึงฝาเหมือนกันนะเนี่ย
นี่
Okay.
เดี๋ยวปูเดี๋ยวปูดึงให้อุ้ยมันล่องอย่างเงี้ย เออไม่ค่อยอยากจะออกเท่าไหร่แต่ก็ออกแล้วล่ะเรามาชิมดูว่าระหว่างองุ่นเคียวโฮกับองุ่นดั้งเดิมเขาอันไหนอร่อยกว่ากัน
เอ้ ย เข้าปาก
อ่าตักเข้าปากเลยบุ๊บอ่าเป็นไงเป็นไงรสชาติ
อร่อย
รสชาติเป็นไงล่ะ อ่าแล้วลองชิมอันนี้สิแต่มันจะได้อรรถรสชาติเหมือนกันเวลาเราตักกินก็ต้องตักกินเหมือนกันเดี๋ยวปู่ชิมดูก็รู้ อันนี้รสชาติใหม่รสชาติองุ่นเคียวโฮ
องุ่นเคียวโฮ
นี้เราจะกินรสชาติ องุ่นดั้งเดิมเขา อืม ต่างกันเยอะเลยรสชาติ อันนี้นะ จะออกหวานหอมองุ่นว่ารสชาติมันจะแน่นๆอันนี้รสชาติแบบบางๆ อ่าดูสีนะ สีเคียวโฮจะเข้มหน่อยสีดั้งเดิมก็จะ น้อยหน่อย อืม มาชิมที่ลูกชิมอันนี้เคียวเคียวโฮอร่อย อ่าอืม อร่อยจังเลย อ่าลงมาชิมสองอันเลยลูกเอาตักสองอันขึ้นมาเลยสองรสชาติเออ ชิมดูเอาไปไง
อร่อยนะ
อืมอร่อยไงลูก
ผสมกันแล้วอร่อยมากเลย
แล้ว
ปู่ถ้าหนูเอาอันนี้มาโรยอ่ะ
อะไรเหรอลูก
popping candy ขนมป๊อปแปะ
เออเข้าท่านะลูกลองดูสิอ่ะ เทมาเทมา ลองดูสิแหมดูรสชาติเป็นไงอะไรเราก็จะใส่ poppy candy ตลอดเลยนะ
และหนู ลองเทได้ไหม เฮ้ยสีม่วงเห็นไหม
<laughs> เออ อ่ะใส่ไปลูกโรยไป อุ้ยเยอะไปเปล่าลูก มาแล้วมาแล้วพักก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมันนี่อุ้ยระเบิดแล้วอ่ะ ระเบิดในนี้เลยอ่ะดูที่ เป็นไงเป็นไง
อร่อย
แล้วระเบิดในปากด้วยใช่ไหม อุ้ยเสียงดังป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะเลยอ่ะ เออดังแป๊ะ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 เลย อืม เจลลี่ เจลลี่ระเบิดในปากได้อรรถรสการกินไปอีกแบบนึงนะเออเข้าท่า เคี้ยวเยลลี่แล้วมีระเบิดระเบิดป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะอยู่ในปากด้วย อืม อร่อย เรามากินอันนี้กันนี่ อ่าอะไรเอ่ยนี่เป็นปีโป้กัมมี่นะ
หนูชอบกิน
เป็นปีโป้กัมมี่นะ เป็นปีโป้นี่
บอกมั่งเด
นี่
อ้าวย่าอยากกินบ้างนะครับนี่ครับอันนี้อันนี้สอดไส้ด้วยนะมีสอดไส้
ขอไส้องุ่น
สอดไส้องุ่นเป็นเยลลี่สอดไส้องุ่นเนื้อมันจะยุ่นยุ่นนะครับดึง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 
ดึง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  ดึงดึง
ลองชิมดูข้างในมีสอดไส้ด้วยนะลูก รสชาติเป็นรสชาติองุ่น อร่อย อ่าต่อไป
โอ้โอ้ อันนี้หนูชอบกินมากกว่า
อันนี้เป็นเยลลี่
เยลลี่
อีกแบบนะเยลลี่ปีโป้ นี่
มันก็จะคล้า นี่อันนี้เป็นของจริง
เยลลี่ปีโป้เคี้ยวดึงดึงหนึบหนึบ
เราเอาไปเข้ากันที่สุดนะ
เคี้ยวดึงชิมดูสิ
อันนี้อันเล็กกว่าแต่อันนี้อันใหญ่
อืมเหมือนเหมือนเหมือนถ้วยทำเขาทำเหมือนรูปถ้วยนะ
เด้งดึงเด้งดึง เด้งดึง
สีแดงสีเขียวสีส้มองุ่น
อื
Okay.
มขออันนี้
อืม สีแดงดูนะ อืมเคี้ยวหนึบหนึบมันมันดูชิมนี้ยัง
กินแล้ว
การนี้ต่างกันยังไง
อันนี้หนึบกว่าอันนี้
อันนี้รสชาตินี้จะเคี้ยวหนึบหนึบดีอันนี้จะนิ่มๆยุ่นๆเหมือนนุ่มๆหน่อยรสชาติจะ คล้ายๆกันต่างกันตอนตอนเคี้ยวตอนเคี้ยวจะต่างกันตอนหนึบกับไม่หนึบ
เด้งดึง
Okay.
เคี้ยวเป็นไงรสชาติลูก อร่อยแล้วมันเป็นไงมัน
มันหนึบหนึบ
อืมฝากช่องเลย
ฝากช่องปู่ย่าหลานกับน้องอลีนเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป กดกระดิ่งกด กด subscribe กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ